มีบำรุงสายตานะคะ ถ้าใครอยากกินก็เอาเม็ดมันมาปลูกแล้วก็มันจะเกิดเป็นแบบนี้นะคะจำไว้เดี๋ยวเด็ดออกมาให้ดูอันนึง นี่ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาปลูกผักบุ้งกันนะคะ
ตรงนี้
เราจะมาปลูกผักบุ้งกัน
วายไม่
อยู่ตรงนี้
พี่ค่ะเด้อแบบนี้
ก่อนอื่นก็ถางหญ้าก่อนนะคะ ถางหญ้าเสร็จแล้วก็จะมาขุดดิน ขุดดินเสร็จแล้วก็ ทำให้มันดีๆ ทำให้ดินร่วนซุย พ่อกับแม่ก็มาช่วยเสร็จ แล้วก็หาในบักพุ่งมาหว่าน
เรียบร้อยค่ะ
น้องก็จะหว่านไปทั่วๆบริเวณแปลงผัก รดน้ำด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ได้รดน้ำมันจะตาย มันจะแห้ง มันจะไม่มีอาหารกิน
แล้ว1 ล้าน
พริบตาเดียวก็เกิดขึ้นแล้ว มารดน้ำอีกครั้ง ทีนี้น้องไม่ไหวก็เลยเรียกหนูมาช่วยค่ะ เห็นไหมมันเป็นรูโบเลย รดตรงเดิม
เอาสายไปด้วยเห็นไหมมันเป็นรูโบเลยเห็นไหมน่ะเห็นไหม ก็ต้องโยกไปโยกมาด้วยไปทางนู้นไปทางซ้ายด้วย
เฮ้ย เก่งมาก
เห็นไหมมันเป็นรูแล้วนี่เห็นไหม
โอ้มันใกล้ใหญ่แล้วนะคะ เราก็ต้อง ไปเก็บเกี่ยวกัน เก็บมันนะคะ เก็บมันไปกิน อันนี้สองพี่น้องก็ช่วยกันอยู่นะคะ
อันนี้
น้องเล่นน้ำใหญ่เลย
กินผักบุ้งกันแล้ว
ต้องมาหลกแล้วนะคะเพราะว่า
กว่า มันจะเป็นแบบนี้ก็ต้องนานหน่อยนะคะ
เดี๋ยวถ้ามันโตไปโตไปโตไป มันก็จะเหมือน
เด้ ถ้าใครอยากมาลองปลูกแบบเราบ้าง ก็กดไลค์ด้วยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวพวกเรายังไม่ไปนะคะแค่บอกไว้เฉยๆค่ะ อุ้ย ราก ก่อน รากมันกินไม่ได้ กินแล้วตายค่ะ รอยของมันขึ้นตาเราเลยค่ะ เราต้องหาดูนะคะว่าไหนโต ถ้าไหนโตเนี่ย รับรองอร่อยอร่อย อุจจา ช่วยกันเก็บ หาตรงนี้สินี่มาเก็บตรงนี้ว่านี่ เอาไปใส่กินแล้วสายตาดี มีบำรุงสายตานะคะถ้าใครอยากกินก็ เอาเม็ดมันมาปลูกแล้วก็มันจะเกิดเป็นแบบนี้นะคะจำไว้เดี๋ยวเด็ดออกมาให้ดูอันนึง นี่ค่ะ กว่าจะทำมาได้แต่ต้องใช้ชีวิตนาน ถ้าอยากให้มันโตต้องทำ2 วันค่ะ
หลายวัน
รดน้ำก็ 3 วัน 5 วันจนกว่ามันจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะรากมันค่ะ
รากมันจะเป็นอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยเห็นชัดค่ะ
เราก็เหนื่อยหน่อยนะคะเพราะว่า เราช่วยกันทำ เพื่อ เราต้องมีอยู่มีกินเองค่ะ เพราะว่า
ผักบุ้งหนูปลูกอะไรอะไรนะคะ
กินไหมยำ
สวัสดีค่ะ